รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เยาวชนทั้งหลายที่อยู่ในวัยเรียน ย่อมมีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาวิชาการต่างๆให้ได้มากๆ เพื่อนำไปใช้ทำประโยชน์ สร้างสมความสุขความเจริญให้แก่ตัวเอง ตลอดจนส่วนรวม แต่การใช้วิชาความรู้จำเป็นจะต้องใช้อย่างถูกต้องด้วยคุณธรรมและความสามารถที่เหมาะสมจึงจะได้ผลเต็มเปี่ยม พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ กับเมเปียกุลลอดตาหอยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเมย์ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่ๆนาฏศิลป์ไทยค่ะ เขาจะมีการฝึกสอนนาฏศิลป์แล้วก็การเต้น contemporary แบบขั้นพื้นฐานไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และในวันนี้ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายคือ การสอนพื้นฐานนาฏศิลป์ไทยและ Contemporary Dance ค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีน้องๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนจ้า รายการขบวนการคนเก่งในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพาน้องๆทุกคนบุกกันไปถึงที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจ้า ไปกันที่สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยกันเลย เพราะภารกิจที่ทางสาขาวิชานาฏศิลป์ไทย เขาจัดให้ในวันนี้ก็คือ การสอนนาฏศิลป์ไทยและ Contemporary Dance ขั้นพื้นฐานค่ะ เราจะไปดูกันสิว่า น้องๆสาขาวิชานาฏศิลป์ไทย ชั้นปีที่ 3 เขาจะมีเทคนิคการสอนยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
3 4 5 6 7
เปลี่ยนข้างค่ะ ด้านหลังตรงๆค่ะ เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1
2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มจากแม่ท่าจากนาฏศิลป์ไทยท่าง่ายๆก่อนนะคะ เริ่มจากท่าสอดสร้อย น้องๆเอามือขวา
มือขวาตั้งวง
มือขวาจีบ มือขวา จีบแล้วใช้โพกค่ะจีบข้อระดับชายโคก ค่ะ อีกมือหนึ่งตั้งวงบน
ตั้งวงอยู่หางคิ้วนะคะ
ดูวงน้องข้างหน้าด้วยค่ะ ศีรษะเอียง
เอียงเอียงไปเลยค่ะ เอาหูมาหาไหล่ค่ะ เอียงเอียงไปเลยนะคะ เอาหูมาหาไหล่
ตัวขากันศอกออกด้วยนะคะ
เอวข้างหน้าเอวข้างหลังค่ะ ตัวพาจะกดเอวข้างหลัง หลังตรงนะคะ จะรู้สึกตึงๆนะคะ
พี่คะจับน้องคนสองด้วยค่ะ
น้องอะไรคะน้องนิน น้องนินนะคะตั้งวงบนเลย หางคิ้วนะคะ ระดับจะอยู่หางคิ้วค่ะ
ศีรษะเอียง
ศีรษะเอียงเอาหูมาหาไหล่ค่ะ เอียงเอาหูมาหากดไหล่ค่ะ
กันศอกออกไป
หลังตึงๆนะคะ เก่งเก่งไว้
ค่อยๆเปลี่ยนมือค่ะค่อยๆเดิน
ค่อยๆเปลี่ยน
ค่อยเดินมือมา
ค่อยๆเดินมือมา
ยังไม่กลับ
เอียงเอียงเดินมือมาค่ะค่อยๆเดินมา ค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนจีบเสร็จนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
ตั้ง
ตั้งวง
จีบค่ะจีบ
พี่หมายจับ
ไว้นะคะ
ถูกต้อง
เอาหูมาหาไหล่ค่ะท่าสวยๆนะคะ
เอียงคนละมือตั้งวงนะคะ
ตั้งไว้นะคะ
พี่ใหม่จับน้องคนที่สองเลยค่ะ
การสอบค่ะ
เดี๋ยวหลังค่ะ จบมาจากไหนคะ
อันนี้เรียกว่าท่าสอดสร้อยนะคะ ท่าต่อไปเราจะมาทำท่าเฉิดฉินกัน เฉิดฉินจะเป็นท่านี้ เรียกว่าท่าสวยงามนะคะ น้องๆเอามือขวา มือขวาจีบระดับปากค่ะ จีบเข้าหาลำตัว มือขวานะคะ แล้วก็มือซ้าย ตั้งวง ตั้งวงบนค่ะ ศีรษะเอียงขวาค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมือ มือขวาน้องๆก็ม้วนจีบออกเป็นตั้งวงนะคะ ศีรษะเอียงซ้ายค่ะ ดูน้องคนสุดท้ายด้วยค่ะ
ไม่ได้ค่ะข้างหลัง
ตัวพระอย่าลืมกันศอกนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เหมือนกับตัวนาง ได้ไหมคะ ทีนี้น้องๆเดินมือมาค่ะ ค่อยๆเดินมือมา เอียงเดิมอยู่นะคะ
เอียงเดิมไหมค่ะ
มือซ้ายจีบเข้าหาลำตัวค่ะ มือขวาเป็นตั้งวงบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนจีบออกเป็นตั้งวง
ม้วนจีบออก เอียงค่ะเปลี่ยนเอียง
กับเอียงขวาด้วยค่ะ ได้ไหม โอเค
นิสิตกราบ นิสิตเคารพ
สวัสดีค่ะโอเควันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียน อันนี้ contemporary รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
โอเคเก่งมากแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะพี่จะให้น้องๆ warm ร่างกายก่อนถ้าเกิดเราไม่ warm เนี่ยจะเกิดอะไรรู้ไหมคะ
กำเนิดฉีก
เก่งมากมาท่าแรกเลยนะเหยียดขาให้ตรงๆเลยลูกเหยียดขาออกมาทำได้ไหมนี่เหยียดขาอย่างนี้ โอเคแล้วมือสองข้างเนี่ยยื่นออกมาแตะให้ถึงปลายเท้าเห็นไหมคะ
ถึงค่ะ
ค่อยๆก้มไม่ต้องไอ้นี่นะลูกไม่ต้องฝืนนะคะค่อยๆไปถ้าเกิดแตะไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนเดี๋ยวมันจะฉีก
ไม่งอเข่านะคะ
ไหน
ถ้าแตะถึงแสดงว่าเก่งใช่ไหมคะ
เก่งมากแขนสั้นก็ไม่เป็นไรลูก
รู้ถึงนะ
ขนาดติดพุง
พยายาม
เก่งถึงสุด
ไหนลองโอเคค้างไว้ค้างไว้เอาลองค้างไว้นับถึง10ก็พอแล้ว
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคเก่งมากแล้วกางขาออก กางขาออกแตะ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 ขาเดียวก้มไปให้สุดก้มไปให้สุดเลยลูก เอาแค่ข้างนี้ก่อนนะลูกนะข้างซ้ายเห็นไหมทำได้ไหมข้างหลังข้างหลังใครทำไม่ได้ยกมือนะ คะพี่โอลองไปดูน้องข้างหลังเลยค่ะ มา ไปนะ
ไม่งอค่ะ
5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างลูก เปลี่ยนข้างขวานะคะ เปลี่ยนข้างนี่คือเปลี่ยนข้างขวา มาไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปทำวงกลมเลยทำวงกลม ไปหรือเปล่า
วงกลมวงกลมนี่นะพี่
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นไม่เล่นไม่เล่นวิ่งดูวิ่งวิ่งรอบวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งสักสองรอบ ยกขาสูงๆลูกยกขาสูงๆวิ่งไปวิ่งไป วิ่งให้มันให้เราแบบว่าได้ออกกำลังกายบ้างกำลังขากำลังขา ยกมายกมือได้ยกมายกมือได้ครบ3 รอบหรือยัง
สามแล้ว
โอเคเก่งมากเป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
พี่ถามว่าขาเป็นยังไงบ้าง
เมื่อย
โอเคตั้งแถวตั้งแถว วอร์มพอสมควรแล้วนี่ก็จำไว้นะทุกครั้งที่เราจะทำการเต้นเราจะต้องทำอะไรก่อน มาตั้งแถว โอเคท่าแรก นะคะเดี๋ยวดู พี่โอวันนี้พี่โอจะสอนอะไรน้องคะ เอาเหยียดขากันแล้วกันเนาะง่ายๆเนาะ
เป็นการยกขาก่อน
ใช่ใช่ยกขาก่อน
ยกขาด้วยการเริ่มยกจากข้างซ้ายก่อนนะครับ
ไป
ค่อยยก
อย่างนี้
ได้ไหมครับ
หนูตัวตรงๆน้องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเลย
ค่อยๆยก
พี่โอคะพี่โอคะต้องอย่างนี้ด้วยอย่างนี้คะ
พอยเท้านะคะพอยเท้า
พี่จะบอกอะไรนี้พี่จะบอกว่าเนี่ยเท้าเนี่ยจะไม่เปิดเหมือนนาฏศิลป์เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพอยเท้า ไม่ต้องอย่างนี้นะลูกนะ ลองสิ
ให้เท้าเป็นเส้นตรง
แล้วลองทำแขนไปด้วยแล้วลองทำแขนไปด้วย ไหนลอง5 6 7 8 1 2
3 4
เก่งมาก
โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะทำข้างขวาอีกข้างหนึ่งนะครับ
ไปลอง โอเคได้นะลองนะลอง5 6 7 8 ไป
1 2 3 4 5 6 7 8
ยก เก่งมากเก่ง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 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรรถพร ซาสอนตา นิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นเจ้าของผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏยประดิษฐ์ชุดพานยักษ์ อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์รัชดาพรสุขโตค่ะ ผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏยประดิษฐ์นะคะ ก็จะเป็น รายวิชาหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนของนาฏศิลป์ไทยค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่รวบรวมความรู้นะคะ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะคะ อย่างเช่นก็คือนำความรู้ที่ได้เรียนมาตั้งแต่ปีการศึกษาที่1นะคะ จนถึงปีการศึกษาที่4เนี่ย ให้เรานำความรู้มาประยุกต์ใช้ แล้วก็ประดิษฐ์ผลงานขึ้นมานะคะ ในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นบ้าน และก็ Contemporary Dance ค่ะ ในแบบของที่ตัวเองถนัดนะคะ ส่วนผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏยประดิษฐ์นะคะ เราก็จะนำเสนอให้กับคณะกรรมการภายในก็คืออาจารย์ในสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ ทีละขั้นตอนนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือเราจะนำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะทำการนำเสนอนะคะ พอผ่านกระบวนการของคณะกรรมการเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นสู่การแสดงบนเวทีนะคะ ซึ่งจะมีกรรมการจากภายนอกนะคะ มาเป็นผู้ตัดสินค่ะ หากผลงานชิ้นนี้นะคะ ไม่ได้จัดทำขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้นิสิตในชั้นปีนั้นนะคะ ไม่สามารถผ่านหลักสูตรของนาฏศิลป์ไทยได้ค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงชุดพานยักษ์นะคะ แนวความคิดนะคะก็คือจะนำเสนอให้เห็นถึงสภาวะหรือจิตใจของผู้คนนะคะที่มีทั้ง จิตใจเข้มแข็งแล้วก็จิตใจอ่อนไหวนะคะ หากบุคคลนั้นนะคะมีสภาพจิตใจที่อ่อนแอและอ่อนไหวง่ายนะคะ เมื่อมีสิ่งที่เข้ามากระทบภายในจิตใจ ก็จะทำให้สภาพจิตใจแย่ลงนะคะ เราก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งหรืออำนาจเร้นลับเนี่ยเข้ามาภายในร่างกายนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าหากว่าตนเองนะคะมีอำนาจเร้นลับเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าร่วมกับพิธีสวดพานยักษ์เพราะมีความเชื่อว่าพิธีพานยักษ์เนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าเสนียดจันไรแล้วก็ไสยศาสตร์มนต์ดำได้ค่ะ ส่วนเพลงนะคะที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 เพลงด้วยกันค่ะ เพลงที่1นะคะก็คือฮิจิกาโตนะคะโตชิโซนะคะ เพลงที่ 2 ก็คือคูบิโนอันเนนนะคะ เพลงที่ 3 นะคะโนโรวาเลต้านะคะกาโกเพลงที่ 4 ค่ะโยโบนะคะ และเพลงสุดท้ายก็คือ She's Coming Back นะคะ แล้วก็นำทั้งหมดนะคะมาผสมผสานกับทำนองบทสวดของพานยักษ์ค่ะ รูปแบบการแสดงนะคะ ช่วงที่ 1 ก็คือจะนำเสนอให้เห็นถึง บุคคลนะคะ ที่การใช้ชีวิตของบุคคลทั่วไปนะคะ ที่มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ส่วนช่วงการแสดงที่2นะคะ จะเข้าสู่พิธีสวดพันยักษ์นะคะ ซึ่งเมื่อสภาพจิตใจของตัวเองนะคะ ที่มีสิ่งเร้นลับเข้ามาภายในจิตใจนะคะ ก็จะร่วมพิธีสวดพันยักษ์นะคะ เพราะมีความเชื่อว่าพิธีสวดพันยักษ์เนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าอำนาจเร้นลับได้ค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ทุกคนนะคะหลุดพ้นจากพยานอันตรายต่างๆนะคะ แล้วก็จะนำเสนอให้เห็นถึงว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะระงับจิตใจแล้วก็ทำให้จิตใจตัวเองเนี่ยมีความเข้มแข็งก็สามารถที่จะระงับสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในจิตใจได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ คราวนี้เพื่อนๆทุกคนคงจะรู้จักคำว่านาฏยบัณฑิตดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ที่อยากจะมาโชว์นะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 087-210-7833 ค่ะ แล้วเราจะเปิดเวทีให้เพื่อนๆค่ะ ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของรายการขบวนการคนเก่งแล้วนะคะ เมย์พร้อมกับทีมงานขบวนการคนเก่งต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
I can't breathe. Boy, you look so fine. 어쩜 너무 멋져. 안 보는 척 해보지만 자꾸만 눈을 맞춰. 난 이런 적이 없는데 너에게 빠졌어. 네 생각만 하고 있어. 날 구해줬어. 짝사랑은 난 하기 싫은데 말을 해볼까. 너도 날 좋아할 것 같은데 용기를 내서 고백해볼까. 싫다면 어쩌나. 이렇게 기다리다 미치겠어. 너 때문에 자꾸만 내 가슴이, 너 때문에 자꾸만 내 몸이, 네가 날 볼 때마다 네 생각할 때마다 너 때문에 자꾸만 내 가슴이. 오늘은 난 꼭 고백을 하고야 말 거라고. I'm gonna let you know, baby, I will let you know. 생각하다가도 너만 나타나면 몸이 다시 굳어버리고 할 말은.